สวัสดีครับ พบกับรายการเทคโนพาทัวร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ตึกมาลีนนท์นะครับ เพื่อทำการศึกษาดูงานที่รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ เดี๋ยวบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงเราไปรับชมพร้อม ๆ กันเลยครับ
เรื่องเราเช้านี้ 8:30 น.นะครับสวัสดีครับคุณสุ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ขวัญครับ
สวัสดีค่ะ
ะ
วันนี้มีแขกรับเชิญในห้องส่งนะครับจากคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีนี่นา
ใช่ค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ะ น้องๆ ภาควิชาเทคโนโลยีการศึกษา
อ้าวยินดีต้อนรับนะครับ อากาศหนาวดีไหม หนาวดีนะฮะนานๆก็ถือว่ามาพักผ่อนไปด้วยเลยก็แล้วกันนอกจากมาทัศนศึกษา ยินดีต้อนรับนะครับจากศึกษาศาสตร์มอ.ปัตตานีนะฮะ เรากลับมาว่ากันต่อคุณสุขวัญไปดูสื่อต่างประเทศที่เขาเกาะติดกัน กีฬาครับสวัสดีครับคุณเอกราชครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ะ
ไปปฏิบัติธรรมกลับมาทำหน้าที่ต่อนะฮะ
สวัสดีครับน้อง ครับก็บุญมาฝากท่านผู้ชมนะครับสาธุสาธุสาธุ
หน้าตาผ่องใส ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พาท่านผู้ชมไปเที่ยวหัวหินใช่ไหม
อนุโมทนา
ใช่ครับก็ปลายปีนี้มีนัดกันที่หัวหินครับท่านผู้ชมครับไปดูเทนนิสนะครับหัวหิน World Tennis Invitation เซรีนาวิลเลียมส์กับวิกตอเรียซาเรนกาครับ แข่งกันวันเสาร์นี้ครับท่านผู้ชมครับที่เซ็นทรัลพาร์คหัวหินนะครับก่อนแข่งนี้เขามีกิจกรรมพิเศษเมื่อวานคุณสุวัสดิ์แถลงเข้าไปนะครับ
เดินแบบอ่ะ
จะเชิญเซรีน่ากับอาซาเรนกามาเดินแบบแฟชั่นโชว์ชุดผ้าไหมไทยในวันศุกร์นี้
และนี่ก็เป็นบรรยากาศการศึกษาดูงานที่ รายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับ ครับผมต่อไปเราก็จะไปศึกษาดูงานที่อัญญาแอนิเมชันนะครับผม